สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเครื่องมือที่ชื่อว่า Keltner Channel นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องมือนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ในการเทรดได้ ขอขายเครื่องมือนี้ก่อนนะครับ บางคนเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเครื่องมือนี้นะครับ แต่ว่าผมขอขายเครื่องมือนี้ก่อนก็เพราะว่าตัวเครื่องมือนี้นะครับมีหนึ่งใน Market Wizard ใช้นะครับ คือ Linda Bradford นะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นเทรดเดอร์ผู้หญิงนะครับ โดยในอดีตนะครับ ในอดีตเมื่อปี 1960 นะครับ เจ้าของคนคิดค้นเนี่ยคือนายเชสเตอร์ เคอร์เนอร์ก็คือชื่อ indicator อันนี้เลยนะครับ เขาได้เขียนหนังสือ How to Make Money in Commodity นะครับ เขาได้ใช้เส้นค่าเฉลี่ย SMA นะครับในการสร้างตัว Channel นี้นะครับ คือ Keltner Channel เนี่ยจะประกอบด้วย 3 เส้นนะครับ เป็นเส้น EMA 20 วัน แล้วก็บวกลบ 2 ATR เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันตอนหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดที่มาก่อนนะครับ เขาได้ใช้เส้นค่าเฉลี่ย SMA เนี่ยเขาใช้ 10 วัน 10 วันนะครับในการเทรดนะครับ แล้วก็เพื่อสร้าง Channel นี้ขึ้นมา ต่อมานะครับ ต่อมาตัว Linda Bradford เนี่ยที่บอกว่าเป็นหนึ่งใน Market Wizard นะครับ เขาได้พัฒนาต่อยอดขึ้นมา โดยใช้เส้นเฉลี่ย EMA แทนนะครับ แล้วก็ใช้เส้นค่า 20 วัน คือตอนแรกใช้ SMA นะครับ Simple Moving Average ที่ 10 วัน แต่ว่าต่อมาเนี่ยลินดาเนี่ยเขาได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ใช้เส้น EMA 20 วัน เป็น exponential นะครับ แล้วก็ใช้ ATR เนี่ยในการสร้าง Channel นะครับ โดยสูตรที่ลินดาใช้เนี่ยพัฒนาเนี่ยเป็นที่นิยมใช้ในปัจจุบัน เลยถ้าไปดูใน Trading View นะครับ ก็ตัวKeltner Channel เนี่ยค่า default ของมันเนี่ยก็คือจะเป็น EMA 20 วันแทนแล้วนะครับ โดยตัว Keltner Channel ก็จะคล้ายๆกับ Bollinger Band นั่นเองนะครับ คือ Bollinger Band เนี่ยจะใช้ตัวเส้น SD นะครับ Standard Deviation ในการเป็นใช้กรอบนะครับ แต่ว่าตัว Keltner Channel เนี่ยจะใช้ ATR นะครับ ตัว ATR เนี่ยมันใช้เป็นกรอบการแกว่งตัวของราคานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรการคำนวณกันก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับตัว indicator ตัวนี้นะครับ เส้นกลางก็คือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 20 วันนะครับ เส้นบนก็คือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 20 วัน บวกด้วย 2 ATR นะครับ ส่วนเส้นล่างก็ลบ 2 ATR นั่นเองนะครับ โดยค่า ATR ทั่วไปเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 10 แล้วก็ 20 period อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนสามารถนำไปปรับค่าได้นะครับ โดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 10 นะครับ ในหลักการตีความหมายของตัว Keltner Channel นี้นะครับ โดยเราจะใช้ในหลักนะครับเป็นการเทรดแบบตามแนวโน้ม ในจังหวะอันนี้ผมพูดถึงหลักการนะครับ หลักการพื้นฐานนะครับ ในจังหวะที่ราคาทะลุกรอบนะครับ ทะลุกรอบ กรอบบนหรือกรอบล่างของราคาเนี่ย มันแปลว่าเทรนเนี่ยได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวผมออกแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ในช่วงที่ทะลุกรอบล่างเนี่ย มันแสดงถึง downtrend แต่ในช่วงที่ทะลุกรอบบน ทะลุกรอบนะครับ ทะลุกรอบบนเนี่ยแสดงถึงว่าแนวโน้มเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของขาขึ้นนะครับ ในช่วงที่ทะลุกรอบบนปุ๊บราคาก็ confirm รอบการขึ้นก็ขึ้นต่อเรื่อยๆ แล้วก็มีการย่อบ้างนะครับ ก็ลงมาย่อตรง Channel แล้วก็ไม่หลุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของขาลงนะครับ ถ้าทะลุกรอบลงเมื่อไหร่เนี่ยแสดงถึงแนวโน้มขาลงนะครับ แล้วก็ถ้ากลับมาทะลุกรอบด้านบนนะครับ แสดงถึงการเปลี่ยนแนวโน้มของขาขึ้น นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหลักการของการใช้ Keltner Channel โดยคร่าวๆนะครับ ตามหลักของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในตลาด sideway ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าเป็นตลาดเป็น sideway เนี่ยใช้กรอบการแกว่งตัวของมันเลยนะครับ ดูที่กรอบการแกว่งตัวของมันเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างกราฟทองคำนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมช่วงบริเวณ 1560 ถึง 1620 นะครับ ก็เกิดการแกว่งตัวในกรอบนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เกิดการ break out ไปในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Keltner Channel จริงๆเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เป็นหลักการพื้นฐานเนี่ยดูการทะลุกรอบของมันนะครับ ทะลุกรอบปุ๊บเทรนเปลี่ยนนะครับ ทะลุกรอบปุ๊บเทรนเปลี่ยนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการตีความหมาย นะครับ อย่างง่ายคือเป็นเครื่องมือที่เป็น trend following นะครับ คือถ้าทะลุกรอบด้านบนเนี่ยก็อยู่ฝั่งซื้อไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าเป็นสัญญาณซื้อไปเรื่อยๆ แต่ว่าทะลุกรอบล่างเมื่อไหร่เนี่ยเป็นสัญญาณขายนั่นเองครับ เรามาเทียบกับตัว Keltner Channel กับตัว Bollinger Band นะครับ ตัว Keltner Channel เนี่ยต้องบอกว่า มันคำนวณมาจาก ATR นะครับ แต่ว่าตัว Bollinger Band เนี่ยคำนวณมาจาก Standard Deviation หรือว่า SD ทำให้นะครับตัว Bollinger Band เนี่ยถ้านักลงทุนเห็นนะครับ มันจะเห็นกรอบนะครับ Bollinger Band เนี่ยเส้นสีชมพูนะครับ ตัว Keltner Channel เนี่ยเป็นเส้นสีฟ้า ตัว Bollinger Band กรอบจะกว้างกว่าตัว Keltner Channel ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าค่า SD นะครับ คือค่า Standard Deviation เนี่ย มันจะมีค่าผันผวนค่อนข้างมากอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ ATR เนี่ย ค่าของมันจะไม่ค่อยผันผวน ทำให้ตัว Keltner Channel เนี่ย มันแคบกว่าตัว Bollinger Band นะครับ ซึ่งทำให้มันมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่ง ทำให้ตัว Keltner Channel เนี่ยจะเหมาะกับการใช้แบบเทรดเดอร์ที่เป็นสาย Trend Following มากกว่านะครับ แต่ว่าก็สามารถดู sideway ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เราก็อย่างไรก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังบอกอยู่เสมอนะครับ คือแม้ว่าคลิปนี้ยอมรับว่าไม่ได้บอกบ่งชี้ถึง สัญญาณการซื้อขายแบบ ลงรายละเอียดมากนะแค่รูปแบบเดียวนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ ผมบอกไป 2 แบบเองนะครับ แต่จริงๆเนี่ยนักลงทุนเนี่ยสามารถ ใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองไปศึกษาของลินดาก็ได้นะครับ ลินดาเขาก็ได้ใช้เครื่องมือนี้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันสามารถใช้ สัญญาณอื่นได้อีกนะ ถ้านักลงทุนแบบนำไปเพิ่มเติม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากพยายามจะนำเสนอเครื่องมือต่างๆ ให้มันมากที่สุดให้นักลงทุนรู้เยอะที่สุดว่าแต่ละเครื่องมือของเทคนิคเนี่ยมันมีหลายเครื่องมือนะครับ เพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ยถ้าสนใจเครื่องมือไหนเนี่ยก็ไปศึกษาเครื่องมือนั้น เพื่อที่จะได้ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเครื่องมือ indicator มีเป็นพันตัวนะครับ เราแค่เลือกมานะครับ เพื่อที่จะบางทีเครื่องมือตัวนี้อาจจะเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนนำไปใช้และสร้างกำไรได้นะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยสามารถสร้างกำไรได้ถ้านักลงทุนเข้าใจใช้มันจริงๆนะครับ ก็เราสามารถนำไปใช้กับเครื่องมืออื่นได้นะครับ อย่างพวก Momentum Indicator CCI RSI Stochastic นะครับ มาจับจังหวะการ pullback เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเทรดของมันยิ่งขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักการนะครับการใช้งานของตัว Keltner Channel นะครับ ก็ให้นักลงทุนได้รู้ที่มาว่าคืออะไร แล้วก็วิธีการเทรดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของช่อง Lucid ของ Lucid Trader ของเราด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ